สวัสดีครับ เรื่องอาชญากรรมทางเพศเนี่ยเป็นข่าวที่เราเห็นกันบ่อยจนน่าใจหายเลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยเขาจัดการกับเรื่องนี้ยังไง มีความซับซ้อนแค่ไหน และบทลงโทษจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลย กับประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับเพศ มาทำความเข้าใจกรอบการทำงานของมันให้เคลียร์ๆไปพร้อมกัน เอาละครับ เพื่อให้เรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อนนี้มันเข้าใจง่ายขึ้น เราจะค่อยๆ ไปทีละสเต็ปนะครับ แบ่งการพูดคุยออกเป็น ห้า ส่วนหลักๆ ด้วยกันเลย ตั้งแต่ภาพรวมกว้างๆของกฎหมาย ไปจนถึงความผิดในแต่ละแบบ แล้วก็ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้โทษมันหนักขึ้นไปอีก ครับ ในส่วนแรกสุดเนี่ยเรามาทำความเข้าใจหัวใจหลักของกฎหมายหมวดนี้กันก่อนเลย คือเป้าหมายสำคัญของมันนะครับไม่ใช่แค่การลงโทษอย่างเดียวนะ แต่เป็นการสร้างกรอบที่มันชัดเจนมากๆ เพื่อปกป้องทุกคนในสังคม โดยจะนิยามเลยว่าการกระทำแบบไหนกันแน่ที่เรียกว่าอาชญากรรม แล้วก็กำหนดบทลงโทษให้มันสะสมกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นครับ คือโครงสร้างของกฎหมายพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาอย่างเป็นระบบเลย เพื่อสร้างความสมดุล โดยจะดูจากหลายๆอย่างประกอบกัน ทั้งลักษณะของการกระทำเอง อายุของผู้เสียหาย แล้วก็สถานการณ์แวดล้อมต่างๆ เพื่ออะไรก็เพื่อกำหนดระดับการคุ้มครอง และก็บทลงโทษที่มันเหมาะสม แล้วก็ยุติธรรมที่สุดนั่นเองครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เคสที่อาจจะเจอบ่อยที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือความผิดที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ ซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาได้แบ่งประเภทความผิดหลักๆ ออกเป็น สอง รูปแบบด้วยกันครับ ทีนี้มาดูกันครับ จุดที่สำคัญมากๆของสไลด์นี้ก็คือ กฎหมายเขาขีดเส้นแบ่งไว้ชัดเจนมากนะครับ ระหว่างคำว่าข่มขืนกับอนาจารคือถ้าพูดถึงการข่มขืนเนี่ยตามมาตรา สองเจ็ดหก เขาจะโฟกัสไปที่การสอดใส่อวัยวะเพศเป็นหลักเลย แต่อนาจารตามมาตรา สองเจ็ดแปด เนี่ยมันจะกว้างกว่านั้นครับ คือเป็นการล่วงละเมิดทางเพศรูปแบบอื่น ๆ ที่ไม่มีการสอดใส่อวัยวะเพศ ซึ่งแน่นอนว่าพอการกระทำต่างกัน บทลงโทษมันก็ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ กฎหมายไม่ได้มองแค่การใช้อวัยวะเพศอย่างเดียวนะครับ ถ้าการอนาจารนั้นน่ะมันมีการใช้วัตถุ หรืออวัยวะส่วนอื่น ล่วงล้ำเข้าไปในร่างกาย แม้ไม่ใช่อวัยวะเพศก็ตาม กฎหมายกลับมองว่ามันรุนแรงมาก และก็ยกระดับโทษให้หนักเทียบเท่ากับการข่มขืนเลยทีเดียว ซึ่งมันก็สะท้อนให้เราเห็นนะครับว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับการล่วงล้ำร่างกายเป็นอย่างมากจริง ๆ ครับ แล้วคำถามคือ โทษของข่มขืนเนี่ยมันจะหนักไปกว่านี้ได้อีกไหมคำตอบคือ ได้ครับ และนี่คือปัจจัยที่จะทำให้โทษมันพุ่งขึ้นไปอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นแค่การขู่ว่ามีอาวุธ การใช้อาวุธจริง ๆ หรือที่มันเลวร้ายที่สุดก็คือการรุมโทรมโทษนี่สามารถไปไกลได้ถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตเลยนะครับ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนั่นคือกรณีของผู้ใหญ่ แต่สถานการณ์จะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เมื่อผู้เสียหายคือเด็ก เรามาดูกันว่าปัจจัยเรื่องอายุเนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนภาพรวมของกฎหมายนี้ไปได้ขนาดไหน วลีนี้คือหัวใจของการคุ้มครองเด็กในกฎหมายไทยเลยครับ โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม มันคือการประกาศสิทธิ์ที่ชัดเจนมากว่า ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะให้ความยินยอมในเรื่องเพศได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเด็กจะพูดว่ายอมหรือไม่ยอมก็ตาม การกระทำนั้นก็ยังถือเป็นความผิดอยู่ดีครับ โอ้โห ดูตารางนี้สิครับ เห็นภาพชัดมากๆเลย คือกฎหมายเนี่ยเขาเหมือนสร้างกำแพงปกป้องเด็กเอาไว้เป็นชั้นๆเลยนะครับ สังเกตดูสิครับว่ายิ่งเด็กอายุน้อยลงเท่าไหร่ กำแพงที่ว่าเนี่ยมันก็จะยิ่งสูง ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะกลุ่มที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปี โทษนี่คือรุนแรงสุดๆ ไปจนถึงจำคุกตลอดชีวิตได้เลย มันคือการส่งสารที่ดังและชัดเจนมากเลยนะครับ ว่าสังคมเราเนี่ยจะไม่ยอมเด็ดขาดกับการทำผิดต่อเด็กเล็ก ๆ ครับ เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดแล้วก็ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ กฎหมายวางภาระความรับผิดชอบทั้งหมดไว้ที่ผู้ใหญ่เต็มๆครับ ผู้กระทำผิดจะมาอ้างทีหลังว่า ผมไม่รู้อายุของเด็กแบบนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าเด็กคนนั้นอายุยังไม่ถึง สิบสาม ปี ข้ออ้างแบบนี้จะฟังไม่ขึ้นในชั้นศาลอย่างเด็ดขาดเลยครับ เอาละครับ นอกจากประเภทของความผิดแล้วก็อายุของผู้เสียหายแล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีก ที่เป็นเหมือนกับตัวคูณที่จะทำให้บทลงโทษมันหนักขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามกันนะครับ เรามีความผิดพื้นฐานอย่างการข่มขืนเป็นจุดเริ่มต้น และพอมีเหตุฉกรรจ์อย่างการรุมโทรมเข้ามาบวกเพิ่ม แล้วถ้าผลลัพธ์สุดท้ายมันดันนำไปสู่โศกนาฏกรรม คือการบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต เส้นทางนี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่บทลงโทษที่รุนแรงที่สุดตามกฎหมาย และนี่คือบทลงโทษสูงสุดครับ ถ้าการข่มขืนนั้นเข้าข่ายเหตุฉกรรจ์ เช่น การรุมโทรมเด็ก แล้วผลสุดท้ายคือการพรากชีวิตของผู้เสียหายไป กฎหมายมาตรา สองเจ็ดเจ็ด ตรี ไม่ได้ให้ทางเลือกอื่นเลยครับ นอกจากบทลงโทษสถานเดียว นั่นก็คือ ประหารชีวิต นอกจากนี้เนี่ยกฎหมายยังมองลึกลงไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนทำกับผู้เสียหายด้วยนะครับ โทษจะหนักขึ้นทันทีเลยถ้ามีการใช้อำนาจ หรือความไว้วางใจในทางที่ผิด อย่างเช่น การกระทำต่อคนในครอบครัว ลูกศิษย์หรือคนที่อยู่ในภาวะที่เปราะบาง ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เต็มที่ รวมไปถึงการบันทึกภาพเพื่อหาประโยชน์ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการทำร้ายซ้ำสองเลยครับ จะเห็นเลยนะครับว่ากฎหมายมองว่าการบันทึกภาพหรือเสียงเนี่ยมันเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมที่ร้ายแรงมาก แค่บันทึกภาพเก็บไว้เฉยๆ โทษก็หนักขึ้นหนึ่งใน สาม แล้วนะครับ แล้วถ้ายังเอาไปเผยแพร่ต่อนี่ โทษจะถูกบวกเพิ่มไปอีกถึงครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่ากฎหมายต้องการที่หยุดการทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านโลกดิจิทัล และสุดท้ายครับ กฎหมายไม่ได้เอาผิดแค่คนที่ลงมือทำโดยตรงเท่านั้นนะ แต่ยังขยายขอบเขตไปถึง เครือข่าย หรือวงจรของการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ ในรูปแบบอื่น ๆ ด้วย สไลด์นี้ทำให้เราเห็นความแตกต่างชัดๆเลยนะครับ ระหว่างการเป็นธุระจัดหา คนที่อาจจะดูเหมือนยินยอม กับการใช้กำลังขู่เข็นหรือหลอกลวง ซึ่งโทษมันต่างกันเยอะมาก แต่จุดที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องนี้มันไปเกิดกับเด็ก ไม่ว่าจะมาด้วยวิธีไหนก็ตาม โทษจะพุ่งสูงขึ้นแบบมหาศาล จนอาจไปถึงขั้นประหารชีวิตได้เลยครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ กฎหมายยังเอาผิดกับการผลิต แล้วก็เผยแพร่สื่อลามกทั่วไปด้วย แต่สังเกตจากแผนภูมินะครับ กฎหมายได้ยกสื่อลามกอนาจารเด็กขึ้นมาเป็นเคสพิเศษเลย ที่มีบทลงโทษรุนแรง แล้วก็เฉพาะเจาะจงอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นแค่การมีไว้ในครอบครองเฉยๆ ไปจนถึงการผลิตและเผยแพร่ ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงครับ หลังจากที่เราค่อยๆเดินทางผ่านตัวบทกฎหมายที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเหล่านี้มาทั้งหมดแล้วเนี่ย เราน่าจะเริ่มเห็นหลักการสำคัญบางอย่างที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลัง มาตราต่างๆ เหล่านี้แล้วนะครับ และนี่คือหัวใจของกฎหมายทั้งหมดที่เราคุยกันมาครับ นั่นก็คือการปกป้องผู้ที่อ่อนแอที่สุดในสังคม โดยเฉพาะเด็กนี่ครับ นี่คือภารกิจสำคัญสุดๆเลย กฎหมายได้สร้างระบบลงโทษที่ชัดเจนว่า ยิ่งผู้เสียหายเปราะบางและอายุน้อยเท่าไหร่ สังคมก็จะยิ่งมองว่าอาชญากรรมนั้นเลวร้ายมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ต้องได้รับบทลงโทษที่หนักหน่วงที่สุดตามไปด้วย และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายครับ เป็นคำถามที่ท้าทายความคิดของเราทุกคน ซึ่งมันอยู่นอกเหนือไปจากตัวบทกฎหมายแล้ว นั่นก็คือ ต่อให้เรามีกฎหมายที่เข้มงวดแค่ไหนก็ตาม มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติ และพฤติกรรมที่มันยังรากลึกอยู่ในสังคมของเรา ได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า นี่คือคำถามที่เราทุกคนต้องกลับไปขบคิดกันต่อครับ